การเก็บผิวหยาบ การเก็บผิวละเอียดและการเก็บมุมของชิ้นส่วนแม่พิมพ์แบบบูรณาการ ช่วงเวลาที่เผยความจริง การพัฒนาซอฟต์แวร์ Surf Mill เสร็จสมบูรณ์แล้ว เครื่องมิลลิ่งแบบไหล่ตรงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบห้ามิลลิเมตร การกัดหยาบขั้นที่สอง ดอกกัดมุมฉากขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร การตัดเฉือนวัสดุส่วนเกินที่คงเหลือ ดอกกัดปลายโค้งรัศมี ห้ามิลลิเมตร การตัดเฉือนวัสดุส่วนเกินที่คงเหลือ การเก็บผิวละเอียดด้วยดอกกัดปลายโค้งรัศมี ห้ามิลลิเมตร การตรวจวัดความแม่นยำของเครื่องมือตัดบนเครื่องจักรและการชดเชยอัตโนมัติ การเก็บมุมละเอียดด้วยดอกกัดปลายโค้งรัศมี สามมิลลิเมตร การเก็บมุมละเอียดด้วยดอกกัดปลายโค้งรัศมี สองมิลลิเมตร การเก็บมุมละเอียดด้วยดอกกัดปลายโค้งรัศมี หนึ่งมิลลิเมตร ค่าความคลาดเคลื่อนรวมอยู่ภายในบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า มิลลิเมตร ค่าความหยาบผิวเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ไมครอน สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GFRT Machinery